ตัวสมมติทำ200 ครั้ง เอา Ne 200 ครั้งมาเรียงจากน้อยไปมากก่อน เรียงจากน้อยไปมาก แล้วก็มอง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  n ต้องเป็นตัวประกอบร่วมถูกไหม ถ้า200จำนวนนี้หาตัวประกอบร่วมได้ตัวหนึ่ง ตัวนั้นต้องเป็น n ใช่ป่ะ เขาก็เอา200ค่าเนี่ยมาหาค่า n ตัวประกอบร่วมก็คือหอรมอของ200ค่านี้คืออะไร ถ้าหาเจอนั่นต้องเป็น n แน่ๆ ไม่ใช่ดิ ถ้าหาเจอนั่นต้องเป็น e แน่ๆ เพราะ e ต้องคูณอยู่กับ n คือจำนวนนับใช่ไหมครับ เขาก็หาหอรมอได้สำเร็จครับ200ตัวนั้น จริงๆก็ทำมากกว่า200พี่สมมติเป็น200หาหอรมอ200ตัวตัวไม่ยากมั้ยหา10ตัวยังปวดหัวเลย เขานั่งหาอยู่200ตัว300ตัว พอหาได้หอรมอคือประจุของอิเล็กตรอนเพียงตัวเดียว นั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาทำงานวิจัยเขาที่ได้รางวัลนะคือหาประจุอิเล็กตรอนได้ ก็คือหอรมอของประจุ Ne เนี่ยแหละ ตอนเรียนไม่ได้เรียนอย่างนี้ใช่ไหม ตอนเรียนเรียนอะไรก็รู้แค่ว่าหยดน้ำมันอยู่ในสนามไฟฟ้าแล้วเขาก็หาประจุอิเล็กตรอนได้ แต่ไม่รู้ขั้นตอนเขาใช่ไหม ถ้าอยากรู้ขั้นตอนอย่างเงี้ยต้องไปอ่านในเท็กซ์ ในอินเทอร์เน็ตบางเว็บมันจะบอกมาเราโดยละเอียดแต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยจะต้องไปนั่งแปลประมาณ2กระดาษ A4 ไล่มาตั้งแต่อุปกรณ์ไล่โอ้โหละเอียดมากเลยนะ แต่อ่านแล้วหนุกนะเธอจะรู้ขั้นตอนการทำงานของคนเขาเลยว่าทำกันอย่างนี้ พอเขามิลลิแกนค้นพบประจุของอิเล็กตรอนได้ปั๊บ มาถึงใครแล้วอ่ะอันนี้ไงหลักการหาประจุถามเกี่ยวกับอุปกรณ์การทดลองก็รังสี X ทำหน้าที่อะไร ตอบได้ไหมครับ รังสี X ยิงไปเพื่อ ให้อากาศแตกตัวจะได้มีอิเล็กตรอนไปเกาะเป็นหยดน้ำมันใช่ไหมสนามไฟฟ้าแผ่นบนแผ่นล่างเมื่อกี้รู้จำได้ไหมแผ่นบนเป็นบวกแผ่นล่างเป็นบวกแผ่นไหนเป็นบวกครับคือบางทีฟังเพลินๆมันเหมือนเข้าใจแผ่นบนใช่ไหม แล้ว ถ้าหยดน้ำมันขนาดใหญ่เกินไปจะเป็นยังไง เขาต้องเจาะรูข้างบนแผ่นบนต้องเจาะรูใช่ไหมเขาต้องเจาะรูเล็กๆนะเพื่อคัดเลือกหยดน้ำมัน ไม่ให้มีขนาดใหญ่เกินไป แล้วทำไมต้องคัดเลือกหยดไม่ให้ใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยพอรู้ไหมเนี่ยถามเกี่ยวกับอุปกรณ์การทดลอง ทำไมหยดใหญ่ไม่ให้ผ่านลงมา เพราะมันเกิดอะไรขึ้นหยดใหญ่ หยดใหญ่ประจุอิเล็กตรอนเวลามันมาเกาะมันเกาะที่ผิวนอกถูกไหมในไฟฟ้าสถิตอ่ะ จุดประจุเนี่ยอิเล็กสมมติเป็นประจุลบประจุลบจะกระจายอยู่ที่ผิวใช่ไหมครับมันจะไม่อยู่ที่เนื้อในใช่ไหมเรียนไฟฟ้ามาจำได้เปล่า ประจุจะกระจายที่ผิวนอกเสมอใช่ป่ะ ถ้าหยดใหญ่ประจุกระจายที่ผิว มันก็กระจายได้แค่เนี้ย ถ้าหยดมันใหญ่ mg เป็นไง mg จะมากหยดมันใหญ่ mg ต้องเยอะอยู่แล้ว คือ QE มันจะไม่มีทางชนะ mg เลยอ่ะ มันจะไม่มีทางลอยนิ่งมันก็จะร่วงลงอย่างเดียวเพราะ mg มันเยอะ หยดใหญ่ก็จะศึกษาไม่ได้ มันจะลงท่าเดียว ต้องเลือกเหลืองเล็กมันจะได้มีรอยนิ่งด้วยไงครับ อะไรประมาณนี้ไม่ออกใช่ไหมครับอ่ะถัดมา รู้ถึงอะตอมแล้วโครงสร้างเป็นที่ว่างจากรัตเทอร์ฟอร์ดมีนิวเคลียสประจุบวก ที่เหลือเป็นที่ว่าง ประจุอิเล็กตรอนก็สร้างมาจากมิลลิแกนละ พอรู้ประจุอิเล็กตรอนปุ๊บก็โยงมาเปรียบเทียบถึงประจุในประจุในนิวเคลียสเป็นประจุบวกใช่ไหมครับ พอมิลลิแกนบอกประจุบวกไปหาประจุลบได้ใช่ไหมนี่มิลลิแกนบอกแล้ว มันก็ต้องโยงมาถึงประจุบวกภายในเพราะประจุต้องทำไมกัน ประจุมันต้องเท่ากันดิอะตอมถึงจะเป็นกลางก็เริ่มมันมองที่ภายในละ โบจะไม่ศึกษาภายในโบศึกษาอิเล็กตรอนข้างนอกก่อน เดี๋ยวภายในเนี่ยคนต่อไปจะมานั่งศึกษาประจุบวกภายในแต่เรามาพูดถึงอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนอกก่อนโบบอกว่าอิเล็กตรอนก็ไม่น่าจะอยู่อย่างแบบอยู่ง่ายๆอ่ะมันน่าจะมีระเบียบระบบแบบแผนคือเป็นชั้นๆอย่างนี้ ทำไมเขาคิดอย่างนี้รู้ป่ะ เพราะเขาศึกษาเรื่องสเปกตรัมไงครับโบศึกษาสเปกตรัมเขาบอกว่าสเปกตรัมน่าจะเกิดจากอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จากวงนอกเข้ามาอยู่วงใน นะ แล้วมันต้องคายพลังงานออกมาถามว่า ในการศึกษาฟิสิกส์ที่เธอเรียนมาเนี่ยเธอทราบใช่ไหมว่าการโคจรที่ห่างออกอ่ะวงนอกกับวงในอ่ะพลังงานจลน์ใครสูงกว่า เอาง่ายๆเธอเคยวิ่งไหม วิ่งทางโค้งอ่ะวิ่งแข่งอ่ะ แล้วเธออยู่เลนนอกอ่ะแล้วเพื่อนจะอยู่เลนในอ่ะใครเสียเปรียบ เลนนอกถ้าจะวิ่งให้ได้ระยะเดียวกับคนที่อยู่วงในอ่ะเหมือนเดินสวนสนามไม่ออกใช่ไหม คนนอกต้องออกแรงเดินเยอะกว่าออกแรงวิ่งเยอะกว่าต้องวิ่งเร็วกว่า ถึงจะทันคนวงในใช่ไหม ฉันใดฉันนั้นครับอิเล็กตรอนที่วิ่งวงนอกอ่ะ มันก็ต้องวิ่งด้วยความเร็วที่สูงกว่าวงในอยู่แล้วใช่ไหมงั้นพลังงานใครสูงกว่าพลังงานจลน์ งั้นการที่วงนอกจะเข้ามาอยู่วงในได้ต้องปล่อยพลังงานส่วนเกินนั้นออกมา พลังงานที่ปล่อยออกมาตรงนี้มันปล่อยออกมาในรูปของแสง ที่เรียกว่าสเปกตรัม พอเห็นภาพยังเพราะวงนอกพลังงานสูงกว่าวงในด้วยสาเหตุนี้ แสงที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะมีความยาวคลื่นมีความถี่มีความเร็วใช่ไหมเพราะแสงมี7สีที่เรามองเห็นอะไรนะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเดี๋ยวมันจะมาเข้าสูตรครับซึ่งมันอยู่ในคำนวณเดี๋ยวพี่จะสรุปตอนท้ายให้ฟังเรื่องคำนวณนะครับมาดูประเด็นแรกถามเกี่ยวกับการเกิดสเปกตรัมก็นี่ไงสเปกตรัมเกิดจากวงนอกมาวงในแล้วปล่อยพลังงานส่วนเกินออกมา ระดับพลังงานความถี่ เราก็หาค่าพลังงานได้จากสเปกตรัมที่ปล่อยออกมาได้ถูกไหมครับเนาะ การจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้วก็ค่า IE ตรงนี้ศึกษาอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่า อะตอมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเธอต้องรู้พื้นฐานก่อน ในเมื่อตรงนี้เป็นนิวเคลียสนี่เป็นนิวเคลียสนะนี่เป็นชั้น เขาบอกว่ายิ่งห่างออกไปอะครับชั้นพลังงานยิ่งชิดกันจดไปด้วยนะครับเนาะ โดยนับชั้นในสุดเนี่ยครับว่า K นับจากตัว K นะ L M N O P Q R S ไปเรื่อยๆยิ่งห่างออกไปยิ่งแคบยิ่งชิดติดกันนะจำไว้นะครับ งั้นแล้วพลังงานที่ปล่อยออกมาเธอดูนะสมมติ L มา K กับ M มา L หนึ่งชั้นเท่ากันนะพลังงานใครเยอะกว่า L มา K พลังงานเยอะกว่า M มา L นะเพราะมันกว้างกว่าไงแต่พลังงานเนี่ยมันแปรผันตรงกับความถี่เนอะ แล้วมันแปรผกผันกับความยาวคลื่นเธอรู้ใช่ไหม พลังงานเยอะความถี่เยอะด้วยแต่ความยาวคลื่นจะ สั้น ถ้าพลังงานน้อยความถี่น้อยความยาวคลื่นจะมากคือยาวคลื่นยาวนะครับ แล้วมันก็จะไปโยงกับเรื่องสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ม่วงไปถึงแดงเนี่ยเธอไล่ได้อยู่แล้วสีรุ้งเนี่ยฝั่งม่วงกับฝั่งแดงใครพลังงานสูง ม่วงเนี่ยจะ E สูงแต่ความยาวคลื่นจะสั้นถูกไหม คือ400นาโนเมตรต้องจำนะ แดงเนี่ยจะเป็น700นาโนเมตรคลื่นจะยาวกว่า แลมด้าจะยาวพลังงานจะต่ำโอเคนะครับเลยแดงไปเขาเรียกว่าอินฟราเรด เลยม่วงมาเรียกว่า UV คุณนะเริ่มคุณแล้วนะ เราก็ไล่ระดับได้แล้วนะโอเคนะครับ ทีนี้เสร็จปั๊บเขาก็เอาอะตอมเนี่ยครับมาให้ความร้อนมาให้พลังงานไฟฟ้า จดทันไหมตรงนี้ จนมันอิเล็กตรอนมันก็ได้รับพลังงานใช่ไหม คือถ้ามันคายพลังงานก็ลงเข้ามาข้างในใช่ไหมครับอิเล็กตรอนจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้ อิเล็กตรอนคายพลังงานลงมาอยู่วงในแต่ถ้ามันได้รับพลังงานมันก็จะออกไปอยู่วงนอกใช่ไหม แล้วถ้าอยู่วงนอกสุดอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะหลุดออกจากอะตอมไปเลยใช่ไหมครับเขาก็นั่งวัดค่าพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดอ่ะหลุดออกจากอะตอมไป เขาเรียกพลังงานในว่าค่า IE ใช่ไหม IE คือพลังงาน ionization ความหมายคือพลังงานที่ใช้ในการทำให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดหลุดออกจากอะตอมไปในภาวะแก๊สใช่ไหม จำได้อยู่ใช่ไหมครับ คนนี้ก็เลยมาศึกษา IE ต่อพี่ลบแล้วนะ สมมติพี่มีอะตอมอยู่อะตอมหนึ่งนะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับมีวงนอกมี2ตัว วงในมีอย่างนี้3 4 5 6 7 8แล้วก็1 2สมมติตอนแรกแล้วจะโบเขาไม่รู้หรอกว่ามีอิเล็กตรอนอย่างนี้เรียงไงครับ2 8 2ใช่ไหมแมกนีเซียมใช่ป่ะนี่คือเรารู้แล้วเราเรียนมาแล้วนี่แต่สมมติโบยังไม่รู้อ่ะ เขาก็ให้ความร้อนกับอะตอมเนี้ยครับเป็นไฟฟ้าหรือเป็นเปลวไฟก็ตาม แล้วก็วัดค่าพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนนี้หลุดออก สมมติตอนแรกใช้พลังงาน 3.5 อ่ะสมมตินะ ตัวที่1นะครับ IE 1ก็คือ IE 1พอมา IE 2ปุ๊บ ตัวนี้หลุดออกไปบ้างใช้พลังงาน 4.2 พอวงนอกหมดเกลี้ยงปุ๊บก็ต้องเป็นวงถัดมาละเธอว่าวงในใช้พลังงานเยอะขึ้นไหมครับ เพราะว่ามันใกล้ใกล้นิวเคลียสประจุบวกก็ส่งแรงดึงดูดถึงง่ายขึ้น การที่จะหลุดออกหลุดยากขึ้นงั้นค่าตรงนี้ต้องยากขึ้นพอ IE 3ปั๊บ EE 3ปั๊บเนี่ย IE 3มันจะกลายเป็น 18.9 เลยสมมติอย่างเงี้ยคือ3 2อันนี้เป็นไงใกล้เคียงกันพอข้ามชั้นปุ๊บกระโดด IE 4ก็เป็นไงครับ IE 4ก็จะเกาะกลุ่มอยู่เนี้ยอาจจะ 19.6 IE 5ก็20นิดๆใช่ไหมครับมันจะไปอีก8ตัวเพราะมันอยู่อีก8ตัวอยู่ในวงเดียวกันใช่ไหมมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นพอถัดมาเข้าวงในปุ๊บสมมติไปสุดที่ IE 10คือ8ตัวแล้วใช่ไหมสมมติ IE 10เป็น27นะ พอ IE 9 IE 9คือตัวนี้แล้วถูกไหมวงในแล้วใช่ไหมครับอาจจะกระโดดไปเป็น196เลยสมมติจาก27